สวัสดีครับร้านกรนะครับ ตัวนี้มาใหม่ครับ มี ชมพู ในคลิปเนี้ยที่ลูกค้าเห็นน่ะมันหวานไปนะแต่จริงๆมันจะเข้ม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ สีดำนะครับ สีเขียวเขียวจริงๆก็ ประมาณนี้ครับเขียวนี้เลยสีนี้นะ กับชมพูนะครับ สีนี้สองสีนี้เลยนะครับ มันใกล้ๆมันออกเป็นเหลือง ตัวนี้เป็นหูรูดนะครับ อย่างนี้ ตรงนี้เป็นตะข่ายนะครับ ตะข่ายนะครับ รูดได้เลยนะครับ สะพายหน้าได้ เหมือนกับอีกรุ่นหนึ่งที่มีสามลายนะครับ แต่ตัวนี้จะถือไม่ได้นะครับ สะพายข้าง นะครับแล้วก็เป็นเป้ เหมือนกันนะครับเป็นตะข่ายจะมีโลโก้ Converse อยู่ตรงนี้ข้างหน้านะครับ ไฟมันสว่างนะอาจจะไม่เห็น ตัวนี้นะครับ รูดได้เลย ข้างหลังเรียบๆครับไม่มีอะไร ข้างใน โล่งเลยครับไม่มีอะไรครับ ไม่ใช่ผ้าล่มครับ แต่กันน้ำไม่น่าจะได้ข้างในโล่งครับไม่มีอะไรเลย อาจจะมองไม่เห็นนะ แต่คือโล่งไม่มีช่องอะไรอย่างอื่นให้นะครับ ขนาด กว้างนะครับกว้างคือตรงนี้นะครับ 13.5 นิ้วนะครับ 13.5 นิ้วนะครับ สูงนะครับสูงคือตรงนี้เลยนะ 17.5 นิ้วครับ 17.5 นิ้วนะครับ ใช้งานง่ายครับ มีช่องนี้ช่องหนึ่งแล้วก็2ช่องหน้านะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ2สีนะครับ3สี สีชมพูสีดำสีเขียว ราคา ตัวนี้ไม่แพงครับ 550 บาทครับ ราคา 550 บาทเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้อีกนะครับ มีอะไรไหม ขนาดเดียวกัน โอเค ราคา 550 บาท โอเค ครับผม เดี๋ยวจะมีลงเรื่อยๆนะครับ ก็ฝาก ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ร้านKRONครับ